ต่อไปแน่นอนได้ฟังภายในเดือนหน้าแน่นอนครับผม
ภายในเดือนหน้านะครับอ่า
ครับ
และถ้าตอนนี้มีมีมีให้โหลดหรือมีให้อะไรก่อนไหมครับ
อ๋อโหลด โหลดนะครับ อย่าโฟร์แชร์นะครับ
อ่าอย่างโฟร์แชร์ครับโหลดโหลดยังไงครับโหลดยังไงครับเพลง
ก็ เปิดบลูทูธแล้วผมก็จะส่งเข้าไปให้ที่เครื่องคุณ
ดีมาก ไอ้บ้า
<laughs> ไม่ใช่
ไอ้บ้าเนี่ยอ่ะโอเคแล้วทำไงครับโหลดดาวน์โหลดไงครับ
อ่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับผม
อ่านะครับก็เข้าไปดาวน์โหลดเพลงของเฟรมได้นะครับของคชาก็เช่นกันใช่ไหม
ครับ
ครับผม
เอ่ย
อะไรนะ
อ่าอ่าใช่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 
<laughs> พอดีว่าอาจจะนั่งรอนานไปนิดนึงนะครับก็เลยอาจจะสับสนนิดนึงแล้วก็มัวแต่ดีใจกับฉบับที่สามร้อยสิบห้าอยู่นะครับอ่ะว่าไง
ครับ อ๋อ
ผมนึกว่ามันมีผลงานตอนนี้คือสามร้อยสิบห้าอยู่โอเคงั้นให้คชาฝากผลงานก่อนดีกว่า
ครับผมสำหรับซิงเกิลแรกของผมนะครับชื่อเพลงว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นนะครับแล้วก็ในอนาคตแน่นอนว่าจะมีซิงเกิลที่สองตามออกมาอดใจรอกันนิดนึงนะครับ ใจเย็นๆเรายังพูดไม่หมดเลย แล้วก็ในเดือนกันยาครับผมก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครับผมคู่กับ อ่า เนี่ยไงพอเราจะพูดคอนเสิร์ตปั๊บก็กรี๊ดครับแล้วคนอื่นเขาก็ไม่ได้ยิน อ่า
เงียบเงียบก่อนรอรายละเอียด detail ปุ๊บแล้วค่อยกรี๊ดทีเดียวไม่ผิดกฎหมายแน่นอน
ใช่ คอนเสิร์ตใหญ่ครับผมกับเพื่อนผมเต๋า เอฟ แปด ในวันที่ แปด กันยายน
อย่าใจเย็นๆรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยวัยรุ่นทั้งนั้นอย่าใจร้อนนะครับอากระเต๋าแล้วไงต่อครับ
ครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปเพลงของพวกเรานะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ true music dot com หรือจะเป็นแอปพลิเคชัน อ่า H Music ก็ได้ครับได้เหมือนกัน
อ่าได้เหมือนกันนะครับ
ครับผมเห็นพี่คชาพูดถึงคอนเสิร์ตนะครับ
อ่าฟังอีกนึกได้เพิ่งนึกได้มาฟังอีกรอบนะ
วันใช่เพิ่งนึกได้ครับผม <laughs> วันที่แปดนะครับแปดเดือนกรกฎาคมนะครับก็มินิคอนเดี่ยวผมนะครับ
ของผมด้วยครับ
<laughs> อ่า งั้น วันที่แปดวันเดียวกันนะครับแต่ว่าแฟนคลับพี่คชาก็มาเยอะใช่ไหมครับ ผมว่าแฟนคลับพี่คชาก็เคยไปดูคอนเสิร์ตพี่คชาแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเปลี่ยนใจไปดูคอนเสิร์ตผมก็ได้นะครับพี่คชาไม่ว่า
ก็ อ่า โอเคเดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยไปเคลียร์กันทีหลังก็แล้วกันแต่ตอนนี้ครับ